เนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไฮเด เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ มันก็สิเป็นร้านกาแฟจ้ะ
Ja, dann wird das vielleicht ein besserer Ausweich.
ร้านกา นี่ค่ะ บุโคสแกลเลอรี่ค่ะพี่น้องจ้ะ น้ำหอมจ้ะ แต่ลูกค้าประจำจ้ะ โคสแกลเลอรี่จ้ะ นี่ค่ะ สิพายางไปเบิ่งจ้ะ แว่นตา ร้านมือถือโวดาโฟนแล้วก็ เป็นพวกนาฬิกานะจ๊ะเนาะ สวยค่ะ นั่นก็สิเป็นอันบุ๊คโคสแกลเลอรี่จ้ะ นี่ค่ะ สิพายางไปเบิ่งจ้ะ เข้ามาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมด้วยจ้ะเนาะ นี่แหละที่จะเล็กมา เป็นสมาชิกแล้วจ้ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ โอ้เบิ่งดอกไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกไม้ สวยมากค่ะ กำลัง ก็สิบุคโคสแกลเลอรี่จ้ะ จบาน อันนี้ก็เป็นธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง คารนะจ๊ะนะ ตอนนี้ก็สิเป็นโบสถ์คาทอลิกจ้ะ นี่จ้ะ เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยเคยเข้าไปดูแล้วเข้ามาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมด้วยจ้ะเนาะ นี่แหละที่จะเล็กมา เป็นสมาชิกแล้วจ้ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ ที่เขาแต่งงานวันนั้น มางานแต่งงานเขาสวยค่ะข้างใน น้ำหอมจ้ะ แต่ลูกค้าประจำจ้ะ พวกนาฬิกานะจ๊ะเนาะ สวยค่ะ นั่นก็สิเป็นอันบุ๊ก โอ้เบิ่งดอกไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกไม้ สวยมากค่ะ กำลังคานเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นโบสถ์คาทอลิกจ้ะ นี่จ้ะ เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยเคยเข้าไปดูแล้วเข้ามาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมด้วยจ้ะเนาะ นี่แหละที่ตัวเล็กมา เป็นสมาชิกแล้วจ้ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ นี่ก็สิเป็นร้านกาแฟจ้ะ
Ja, dann wird das vielleicht ein besserer Auswahl.
ร้านการค้าเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นโบสถ์คาทอลิกจ้ะ นี่จ้ะ เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยเคยเข้าไปดูแล้วแว่นตา ร้านมือถือโวดาโฟนแล้วก็ คนหลายจ้ะอันนี้มันเป็นศูนย์การค้าเนาะจ้ะเนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไทยดิ เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ จ้ะ สดๆมาจากสวนค่ะ เห็นไหมคะบักแอปเปิลก็สดๆค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านอันเบเกอรี่ร้าน อันนี้ก็ในตัวเมืองเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีร้าน ขายสินค้า ก็จะมี ร้านขายพวกนาฬิกาเนาะจ้ะเนาะ สวยค่ะ นั่นก็สิเป็นอันบุกเข้ามาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมด้วยจ้ะเนาะ นี่แหละที่ตัวเล็กมา เป็นสมาชิกแล้วจ้ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ Das ist Buchhaus Ferrari จ้ะ คนหลายจ้ะอันนี้มันเป็นศูนย์การค้าเนาะจ้ะเนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไทยดิ เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ ตรงนี้ก็สิมีขายอัน ปลอกโทรศัพท์คือเมืองไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็ร้านเสื้อผ้า H&M จ้ะ งามบ่จ้ะ อุ้ยงามหลายงามหลายจ้ะ สวยงามจ้าพี่น้องจ้ะ เข้ามาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมด้วยจ้ะเนาะ นี่แหละที่ตัวเล็กมา เป็นสมาชิกแล้วจ้ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ ตัวเล็กก็สิพาย่างไปเบิ่งเมืองแล้วจ้ะเนาะเป็นพวกปลา ร้านปลาสด นี่ก็สิเป็นร้านกาแฟจ้ะ
Ja, dann wird das vielleicht ein besserer Auswahl.
ร้านการค้าบุคคสเดนอร์ไทยดี จ้ะก็เป็นเมืองบ่ใหญ่จ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นอัน คอมเมอร์สบางธนา คนหลายจ้ะอันนี้มันเป็นศูนย์การค้าเนาะจ้ะเนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไทยดิ เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ น้ำหอมจ้ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำจ้ะ นี่ก็สิเป็นร้านอันขายพวกผักผลไม้ที่สดๆมาจากสวนนะจ๊ะเนาะ มีโคสแกลเลอรี่จ้ะ นี่ค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งจ้ะ น้ำหอมจ้ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิพาย่างไปเบิ่งเมืองนะจ๊ะเนาะ เป็นพวกปลา ร้านปลาสด นี่ค่ะ ลูกค้า การค้าบุโคสเดนอร์ทไฮดี จ้ะก็เป็นเมืองบ่ใหญ่จ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นอัน คอมเมอร์สบางธนาคารมาข้างในจ้ะ มีร้านขายน้ำหอมนะจ๊ะเนาะ นี่แหละที่ตัวเล็กมาเป็นสมาชิกนะจ๊ะเนาะเป็นลูกค้า ร้านดูกลาสจ้ะ โคสแกลเลอรี่จ้ะ นี่ค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งจ้ะ Das ist Buchhaus Galerie จ้ะ ที่เขาแต่งงานวันนั้น มางานแต่งงานเขาสวยค่ะข้างใน โคสแกลเลอรี่จ้ะ นี่ค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งจ้ะ นี่ก็สิเป็นร้านกาแฟจ้ะ
Ja, dann wird das vielleicht ein besserer Ausweich.
ร้านกาแฟ ที่ตัวเล็กก็สิย่างเข้าไปใน เมือง ศูนย์การค้านะจ๊ะเนาะ บุโคสแกลเลอรี่ ก็สิมี ของหลายอย่างจ้ะ คนหลายจ้ะอันนี้มันเป็นศูนย์การค้าเนาะจ้ะเนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไทยดิ เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ แว่นตา ร้านมือถือโวดาโฟนแล้วก็ ข้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นโบสถ์คาทอลิกจ้ะ นี่จ้ะ เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยเคยเข้าไปดูแล้วข้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นโบสถ์คาทอลิกจ้ะ นี่จ้ะ เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยเคยเข้าไปดูแล้ว บุโคสแกลเลอรี่ ก็สิมี ของหลายอย่างจ้ะ นี่ค่ะ ลูก คนหลายจ้ะอันนี้เป็นศูนย์การค้าเนาะจ้ะเนาะในเมืองบุโคสเดนอร์ไทยเด็ก เด็กน้อยวัยรุ่นหลายจ้ะ นี่ก็สิ